สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็โชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับ ว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Two of Pentacles Five of Cups 2 ดาบ แล้วก็เป็นไพ่3ถ้วย ราชินีถือไม้ ไพ่7ดาบ7ไม้นะครับ ไพ่เด็กถือเหรียญ 9 ไม้ ไพ่ Nine of Pentacles ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่เดทอิทธิพลใต้สำรับได้ Devil ไพ่เนี่ยเหมือนจะแก้กันขึ้นมาตลอดเลยนะครับ มีไพ่เสีย มีไพ่ดี ไพ่เสีย ไพ่ดี สลับกันไป มันเหมือนมีการแก้กันในตัวตั้งแต่แรกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเอง ไพ่เนี่ยเป็นค่อนข้าง negative แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามฟื้นฟูนะครับ เยียวยาตัวเองนิดนึงเนาะ อะไรที่มันเป็นปัญหา มันเป็นอุปสรรค อยากจะให้คุณมองโลกในแง่ดีแล้วมองอะไรที่มันเป็นการไกลในระยะยาว อย่าคิดหรืออย่าทำอะไรโดยการที่เราขาดสตินะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะนอย เราอาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวล ทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะสามถ้วยมันก็มานะ มันแปลว่าความสนุกสนานความล่าเริงการเปิดรับพลังงานสิ่งดีๆ ข่าวดีกำลังจะมา เพียงแต่ถ้าเราไม่โฟกัสในระยะสั้นหรือ short term นะครับ อะไรที่มันเป็นแบบระยะสั้นเนี่ยให้พยายามขจัดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกไป เพราะว่าคุณยังมีโอกาสที่จะมีการเติมเต็ม มีโอกาสที่จะมีข่าวดี มีโอกาสที่จะมีความหวังใหม่ๆ การเริ่มต้นดีๆ อะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่ได้รับการฟื้นฟูจากสภาวะในเรื่องของความคิดต่างๆ หรือในเรื่องของสังคมก็ยังคอยโอบอุ้มตัวคุณอยู่แบบนี้นะครับ เพราะ3ถ้วยก็คือ community สังเกตดูว่ามี เขาเรียกว่ามีตัวเราคนหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีเพื่อนอีก2คนข้างๆ นั่นแปลว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวเพียงคนเดียว ยังมีโอกาสที่จะมีคนมาห้อมล้อมมาใส่ใจมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับเหมือนเป็นกำลังใจให้กับตัวคุณเองอยู่เนาะอะไรที่คุณกำลังเศร้าโศกทุกข์เสียใจให้คุณรู้ไว้เลยนะครับว่า3ถ้วยคือสิ่งที่คุณเสียไปเนี่ยมันก็คือ3ถ้วยใบนี้เห็นไหมครับแต่มันมีโอกาสที่จะฟื้นฟูได้จากไพ่2ถ้วยที่ถูกชูขึ้นมาก็จะกลายเป็น3ถ้วยใบนี้ดังนั้นเนี่ยคือไพ่มันแก้กันแล้วเห็นไหมดังนั้นเนี่ยมันเป็นแค่ mindset มันเป็นแค่การยึดติดมันเป็นแค่อารมณ์มันเป็นแค่บางสิ่งบางอย่างที่เกิดชั่วครั้งชั่วคราวแต่ถ้าเกิดคุณพยายามเคลียร์ตรงนี้ไปได้ทุกอย่างก็จะเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมากขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสของการที่เจริญเติบโตการพัฒนาไปข้างหน้าได้มากขึ้นอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันแย่อะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่โอเคค่อยๆคิดค่อยๆทำบางทีคุณอาจจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าการที่เราตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกยากลำบากเพราะคุณเองอาจจะกำลังโฟกัสว่าตัวเราเองมองไม่เห็นหนทางตัวเราเองมองไปทางซ้ายก็รู้สึกมืดมนมองไปทางขวาก็รู้สึกเหมือนไม่มีอนาคตนะครับสิ่งที่ทำอยู่ก็รู้สึกเหมือนไม่มั่นใจเลยนะครับสองดาบเกิดขึ้นมันคือสภาวะความรู้สึกที่ถูกกดดันที่รู้สึกเหมือนกับต้องเลือกทางใดทางหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับแต่ในสิ่งที่คุณกำลังวิตกกังวลแบบนี้มันจะนำมาซึ่งปัญหาและอุปสรรคและ mindset ต่างๆอาจจะดูเหมือนไม่โอเคเนาะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจมอยู่ในภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่เหมือนกับไม่แน่ไม่นอนแบบนี้เป็นต้น ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การงานกันบ้าง การงานเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ราชินีถือไม้เห็นไหมค่อนข้างดีเลยนะ 9.5 เต็ม 10 มันแปลว่าเราเนี่ยยังมีโอกาสมีศักยภาพ มีในเรื่องของการที่มีการบริหารการจัดการ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้ หรือมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้แสดงแสนยานุภาพนะครับ กับในเรื่องของการงานที่ดี มีโอกาสต่อยอด มีโอกาสพัฒนาที่ดี มีโอกาสที่จะบริหารจัดการในเรื่องของการงานได้ประสบความสำเร็จ ถึงแม้การงานของคุณนะครับ อาจจะดูต้องใช้ความอดทนความพยายามหน่อย จากไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Seven of Wands เกิดขึ้น Seven of Wands เนี่ยคุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วนะครับ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการงานต่างๆเนี่ยมีโอกาสสำเร็จ มีโอกาสเลื่อนขั้น มีโอกาสปรับตำแหน่งได้บ้าง ถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นการปรับแบบเลื่อนขั้นใหญ่ แต่มันก็เป็นสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิต ทำให้เรามีความรู้สึกว่าการงานมีการเติบโตนะ มีการพัฒนาขึ้นนะ มันมีโอกาสที่เราแบบทำอะไรเหนื่อยเอาไว้นะ มันจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแบบนั้นแหละ ดังนั้นเนี่ยคือให้คุณอดทนนะ ต่อสู้นะ แล้วคุณจะมีโอกาสในแนวโน้มทิศทางที่ดี เท่าที่ดูนะครับ ราชินีถือไม้กับไพ่7ไม้มา แปลว่าคุณยังเอาอยู่กับในเรื่องของการงาน อะไรที่มันเป็นความรู้สึกเนกาทีฟ อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่คุณกำลังคาดหวังเอาไว้นะครับ แต่คุณอาจจะยังมองไม่เห็นหนทาง และคุณอาจจะคิดว่ามันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่มันเป็น อารมณ์สิ่งต่างๆที่ดูเจ็บปวดนะครับ ปวดใจ มีความรู้สึกเหมือนอยู่ก็ ก็ไม่ค่อยมีความสุขนะเอาง่ายๆแบบนั้นนะครับ9ไม้แต่จริงๆ9ไม้เนี่ยนะครับลองไปดูใน ที่ครูบาอาจารย์เขาบอก9ไม้เนี่ยแปลว่าเรายังสามารถผ่านพ้นปัญหาได้นะเพียงแต่ถ้าเราไม่จมมันเกินไปเพราะไพ่ใบนี้มันคือการจมในเรื่องของ mindset การคิดการตัดสินใจบางทีเราอาจจะเอาอารมณ์เอาความรู้สึกของเราไปผูกติดไปให้ค่ากับคนที่ไม่ควรให้ค่ามันก็เลยทำให้เราเจ็บปวดในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคุณอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องขององค์กรนะครับการมีปัญหากับเพื่อนพ้องหรือการมีปัญหากับคนใดคนหนึ่งแล้วมันก็ลามไปทั่วนะครับแล้วเราก็มี mindset ที่ติดลบว่า อะไรก็ดูไม่ดีไปหมดเลยทั้งที่ตามจริงมันล้วนแค่อย่างเดียวอันนี้บอกไว้เลยว่ามันเกิดขึ้นจริงสำหรับคนหลายคนมากบางคนนะครับผมเคยได้ยินยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็ดีอยู่กับคนนั้นนะครับไม่มี third party ไม่มีมือที่3ไม่มีอะไรเลยอันนี้ขอยกตัวอย่างให้ฟังว่า ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับการงานก็ยังพอไปได้แต่เขารู้สึกเครียดแล้วก็กดดันกับในเรื่องของการงานที่เขากำลังทำอยู่ นะครับแล้วเขาก็ลามไปในลักษณะที่บอกไปขอเลิกกับแฟนทั้งที่ตามจริงแฟนก็ไม่ได้นอกใจแฟนก็ไม่ได้มีปัญหานะครับเวลาก็ยังมีให้กันอยู่ก็อาจจะเจอกันน้อยลงนิดหน่อยแต่ก็ยังเจอกันบ้างนะครับแล้วก็ไม่ได้ปากเสียงไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยแต่อยู่ๆเขารู้สึกเหนื่อยเรื่องงานนะครับเขารู้สึกท้อใจอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเขาก็ไปบอกเลิกนะครับกับแฟนคนนั้นทั้งที่ตามจริงมันไม่เกี่ยวเลยเห็นไหมดังนั้นเนี่ยมันเหมือนจุดไม้ขีดด้ามเดียวแต่มันลามทุ่งอ่ะหรือเหมือนปลาเน่าตัวเดียวแต่มันเหม็นทั้งข้องเลยถูกไหมก็ต้องทิ้งทั้งหมดเลยเพราะว่ามันเหม็นไปหมดแล้วทั้งที่ตามจริงปลามันตายแค่ตัวเดียวนะครับแบบนั้นเป็นต้นนี่คือสิ่งที่คุณอาจจะกำลังโฟกัสอยู่ว่าคุณอาจจะสูญเสียเพียงอย่างเดียวแต่คุณเอาอนาคตของคุณมาตัดสินทั้งชีวิตว่าทุกอย่างจะต้องพังหมดแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ย mindset สำคัญมากๆเลยนะครับพยายามฟื้นฟูขึ้นมาพยายามอย่าไปตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยากลำบากอย่าไปโฟกัสกับบางสิ่งบางอย่างที่แบบจะเอาตอนนี้นะครับแบบนั้นน่ะมัน คงยากนะเนาะ ถ้าเราโฟกัสตอนนี้เราจะเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันยังหาทางออกไม่ได้แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณทำอะไรก็รู้สึกเหนื่อยเกินไปแต่ถ้าเกิดเราปล่อยวางนะครับแล้วเราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยปัจจุบันนะครับหรืออนาคตโฟกัสไปที่อนาคตมีไพ่เดทเกิดขึ้นบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกเครียดกังวลจนทำให้มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะใครที่เป็นไมเกรนนะครับเป็นในเรื่องของภูมิแพ้หรือเป็นในเรื่องของปัญหาสุขภาพต้องพยายามดูแลตัวเองเป็นพิเศษเพราะว่าถ้าเกิดเรามีปัญหาต้องรีบหาหมอนิดนึงเนาะรีบไปรักษานะครับเพราะว่าไพ่เดทมาบางทีเนี่ยแต่เดทไม่ได้แปลว่าเสียชีวิตนะครับเพราะเราไม่ทายง่ายๆขนาดนี้เราทายแค่ว่าเดทแปลว่าคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในการจบสิ้น บางทีเนี่ยไพ่เดทเนี่ยมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับมันอยู่ที่ว่าตอนนี้คุณดีหรือคุณร้ายถ้าคุณร้ายอยู่แปลว่าคุณกำลังจะมีการจบสิ้นตรงนี้แล้วกำลังจะมีหนทางใหม่ขึ้นมาอีกทางหนึ่งสังเกตดูยมทูตกำลังจะมารับวิญญาณสาวคนนี้แต่ว่ามันมีแสงสว่างตรงนี้ลงมามันแปลว่าเธอกำลังจะไปเกิดใหม่เห็นไหมครับมันแปลว่ากำลังจะมีหนทางใหม่ๆเกิดขึ้นถ้าเรากำลังวิตกกังวลให้คุณพยายามเคลียร์พลังงานเคลียร์ energy พยายามมองโลกในแง่ดีมากขึ้นพยายามทำอะไรที่มันดูมีความสุขมากขึ้นไพ่สามถ้วยเห็นไหมคุณกำลังจะมีข่าวดีเข้ามาถ้าเราเปิดรับพลังงานในทาง positive คุณจะเจอผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีกว่าการที่เราจมอยู่กับอดีตจมอยู่กับสิ่งที่มันไม่ควรเป็นดังนั้นไพ่เดทที่ดีแปลว่าการจบสิ้นการตัดการจบการเคลียร์ทุกอย่างคุณจะหลุดพ้นไปแล้วคุณจะสามารถเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้อย่างที่บอกไงว่าถ้าการงานมันแย่คุณก็จะได้นะครับสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเพราะเราเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความพยายามนะครับแล้วก็โฟกัสในอนาคตแล้วคุณจะเห็นอนาคตที่ดีทำให้คุณสามารถมีการปรับนะครับในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นสามารถผ่านพ้นปัญหาได้สามารถที่จะโดดเด่นขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งจากราชินีถือไม้นะครับดังนั้นอะไรที่ ไม่รู้พยายามตัดไปซะนะครับแล้วพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้ตัวเองมากที่สุดมีไพ่ Devil เป็นไพ่อิทธิพลใต้สำรับ Devil บอกว่าใครที่กำลังมีปัญหามีอุปสรรคคุณต้องรู้จักวางแผนการวางระบบวางอะไรให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับต้องพยายามเอาตัวรอดให้ได้กับสถานการณ์นี้แล้วตัวคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้นแต่ไม่ใช่ไปใช้ในทางที่ผิดไม่ได้ไปใช้ในทางเล่ห์เหลี่ยมแต่มันเป็นกลยุทธ์ในบางสิ่งบางอย่างที่เป็น เขาเรียกว่าท่าไม้ตายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะแบบนั้นจะดีกว่านะครับและอย่าทำอะไรที่มันผิดในเรื่องของการงานนะครับหรืออย่าทำอะไรที่มันไม่โปร่งใสระมัดระวังนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้จากไพ่เดวิลนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินอิทธิพลการเงินของคุณนะครับขึ้นเป็นไพ่ใบนี้เลย9เหรียญ9เหรียญถือว่าดีมากๆเลยแต่ก็จะมีไพ่เด็กถือเหรียญแล้วก็เป็นไพ่ Two of Pentacles 9เหรียญก่อน9เหรียญแปลว่าการเงินของคุณค่อนข้างอู้ฟู่เลยนะครับ9เต็ม10เลยมันแปลว่าเราเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเงินเข้ามาแบบเป็นเงินก้อนอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีรายได้มีการเงินที่ยังหมุนได้โอเค สะพัดเลยนะครับถึงแม้จะไม่ได้ถึงเป้าแต่อย่างน้อยก็ไม่ได้แบบขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ครับก็โอเคเลยนะค่อนข้างดีเลยนะครับและตอนที่คุณได้รับผลตอบแทนได้รับการเงินได้รับผลกำไรได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้ถึง9เหรียญเนี่ยนะครับให้คุณเซฟเงินเก็บเงินนิดนึงเด็กถือเหรียญต้องมีคุณค่าในการเงินนิดนึงนะครับพยายามบริหารจัดการในเรื่องการเงินหรือทำ money management จะทำให้ตัวคุณสามารถที่จะวางแผนการในเรื่องของการเงินที่ดีได้ นะครับ เพราะ2ใบเนี้ยแปลว่าการเงินของคุณยังเหลือกินเหลือเก็บอยู่พอสมควรเลย แต่ถ้าเกิดใครใช้เงินมากเกินไปอันนี้ต้องระมัดระวัง เพราะว่า2เหรียญคือเป็นภาวะที่มีรายจ่ายและก็รายได้เนี่ยค่อนข้างตามกันมาติดๆเลย อาจจะยังทำให้คุณอาจจะยังดูต้อง balance แล้วก็สมดุลการเงินนิดหนึ่งนะครับ ถึงแม้คุณจะได้เงินเยอะแต่รายจ่ายมันก็จะเยอะตามไปด้วย เพราะ2เหรียญหมายถึงรายจ่ายที่เกือบๆจะมาทันรายรับแล้วแบบนี้เป็นต้นเนาะ แต่ว่าอันนี้มันถึงไพ่ที่แปลเพียงใบเดียว แต่จริงๆเราต้องแปลใบนี้ด้วยว่า แต่จริงๆงานเงินคุณยังหมุนดียังโอเคได้ แต่ก็อย่าประมาทเกินไปแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ และ อย่าไว้ใจใครโดยการที่จะไปลงทุนกับใครนะครับ แล้วก็อย่าเชื่อใจใครโดยการที่ให้คนอื่นยืมเงิน เพราะว่ามันมีเดวิลมาระวังถูกหลอกถูกโกงได้นะครับ ใครมาชวนทำธุรกิจเนี่ยอย่าพึ่งเนาะ เพราะว่าไพ่เตือนเดวิลขึ้นมา แล้วก็ใครที่อยากจะลงทุนร่วมก็ต้องดูเซ็นสัญญาอะไรให้ชัดเจน และอย่าเซ็นกู้เซ็นร่วมเซ็นค้ำให้ใครเด็ดขาดในช่วงนี้นะครับ เพราะไม่งั้นคุณอาจจะมาตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยากลำบากแบบนี้อีกครั้งหนึ่งทีนี้เรามาดูไพ่ในเรื่องของโชคลาภกันบ้างสำหรับชาวราศี มังกรนะครับ ไพ่ใบแรกคือราชินีถือดาบ 1ไม้ แล้วก็เป็นไพ่8ไม้โอเคครับ แสดงว่ามีโอกาสโชคดีในเรื่องของการงานค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของลาภลอยก็อาจจะมีโอกาสถูกบ้างแต่เล็กๆน้อยๆบอกไว้นิดนึงนะครับว่าการอ่านไพ่นี่นะครับไม่ได้แนะนำชี้นำในการลงทุนเนาะแต่มาพยากรณ์เพราะเราไม่สามารถจับมือใครลงทุนได้ เราก็แค่มาแนะนำว่ามีโอกาสถูกรางวัลแต่ไม่ได้รางวัลใหญ่นะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นไพ่เงินเลย แต่มันเป็นไพ่1ไม้นะครับ แล้วก็เป็นไพ่8ไม้แปลว่าใครทำสินทรัพย์เสี่ยงโดยการเทรดคริปโตเทรดหุ้นนะครับ กองทุนรวมมีโอกาสที่พอร์ตจะเขียว แล้วก็เหมือนกับมีการพัฒนาเติบโตมากขึ้น มีกำไรมากขึ้นแบบนี้เนาะ แล้วก็มีราชินีถือดาบพยายาม take ความเสี่ยงนิดนึงว่าถ้ามันเกินความเสี่ยงต้องรับความเสี่ยงให้ได้ด้วย เพราะว่าเรารับความเสี่ยงได้แต่ละคนไม่เท่ากัน ตัดกำไรขาดทุนด้วยนะครับ เราต้องมีระเบียบวินัยกับการลงทุนนะครับ มีราชินีถือดาบเกิดขึ้นเนาะ อันนี้เราไม่ได้ไปแนะนำว่าต้องไปซื้อแบบ คนมาลงทุนนะครับ ต้องลงทุนกับสถาบันการเงินหรือพูดง่ายคือธนาคารเท่านั้นนะครับ ไม่ควรไปลงทุนกับบุคคลอื่นที่มาชักจูงเด็ดขาด เพราะไม่งั้นคุณอาจจะเสียเงินต้นทั้งหมดเลยก็ได้เช่นกันเนาะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ทีนี้ก็ถ้าเกิดเรื่องของลาภลอยก็อาจจะถูกได้บ้างเล็กๆน้อยๆก็เอาแต่พอดีแล้วกันนะครับ เรื่องลาภลอยเนาะก็อย่าเสี่ยงจนเกินไปนะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ